สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
บัคเสื้อผ้ามือสองค่ะน้ำค่ะ
แพรค่ะ
ค่ะลูกค้าค่ะวันนี้เรามาดูรีวิวนะคะ เป็นกางเกงยีนผู้หญิงนะคะ แบรนด์ลีวายค่ะ เป็นงานญี่ปุ่นเมกาล็อตไอทีน้ำหนัก สี่สิบห้า กิโลราคา เจ็ดพันห้าร้อย บาท จำนวนตัวอยู่ที่ แปดสิบถึงหนึ่งร้อย ตัว ต้นทุนเฉลี่ยต่อตัวประมาณ เจ็ดสิบห้า บาทนะคะ
ใช่แล้วค่ะลูกค้าจะเป็นรีวายนะคะลูกค้าจะเน้นเป็นแบรนด์รีวายนะคะลูกค้าจะเป็นของผู้หญิงนะคะผู้อ่าคุณผู้หญิงใส่ได้นะคะลูกค้าจะไม่ว่าจะเป็นช่วงอายุไหนก็สามารถใส่ได้เลยนะคะเพราะว่าเรื่องยีนนี้ต้องมีติดทุกบ้านอยู่แล้วนะคะ
ใช่ค่ะ ลูกค้าจ๋าเป็นยีนผู้หญิงค่ะ ลูกค้าจ๋าเป็นกระบอกเล็ก เป็นกระบอกใหญ่นะคะ
อ่า
ลูกค้าค่ะ เป็นทรงลุง เป็นทรงเดิม เป็นทรงขามงขาม้าค่ะ ลูกค้าค่ะ มีมาหมดนะคะค่ะมาในนี้ค่ะ แต่เน้นเป็นแบรนด์รีวายลูกค้าค่ะไม่ต้องถามนะ มีแบรนด์อะไรบ้างไม่มีแบรนด์อะไรบ้าง
อ่า
ลูกค้าจ๋าแบรนด์ดีแบรนด์เดียวเลยนะคะ ในกระสอบนี้นะคะ
ใช่ค่ะ ใช่แล้วค่ะลูกค้าจ๋าส่วนเรื่องสีก็มีคละมาเลยนะคะลูกค้าจ๋าไม่ว่าจะเป็นสียีนฟอกนะคะยีน blue ยีน black มีคละคละมาในกระสอบนี้เลยนะคะลูกค้าจ๋าเรื่องแฟชั่นเรื่องไซส์ก็แบบเป็นไซส์ที่โอเคเลยนะคะลูกค้าจ๋ามีตั้งแต่ไซส์ S ไซส์ M ไซส์ L แต่ว่าไม่การันตีนะคะลูกค้าจ๋าว่าไซส์ไหนจะมาเยอะหรือว่ามาน้อยนะคะ
ใช่ค่ะ ลูกค้าจ๋าเป็นรีวายทุกตัวนะคะ เป็นรีวายทุกตัวเลย เป็นงานแบรนด์ค่ะ
ใช่ค่ะ
ลูกค้าจ๋าหมดปัญหาเลยสำหรับใครที่อยากขายงานกางเกงยีน แล้วอยากได้แบรนด์ค่ะ ลูกค้าค่ะ ตัวนี้เลยนะคะ แนะนำเลยค่ะ ลูกค้าจ๋า เจ็ดพันห้าร้อย บาทเท่านั้น เจ็ดพันห้าร้อย บาทเท่านั้นได้ทั้งหมดนี้เลยค่ะ ลูกค้าค่ะ
ใช่ค่ะ
เรื่องจำนวนตัวเราคำนวณให้คร่าวๆนะ ประมาณ แปดสิบถึงหนึ่งร้อย บาทนะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้น
ร้อยตัว
อ๋อประมาณ แปดสิบถึงหนึ่งร้อย ตัว
ใช่ค่ะ
ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ ลูกค้าจะขึ้นอยู่กับน้ำหนักผ้าอีกทีหนึ่งด้วยนะคะ เพราะว่าเราเน้นน้ำหนัก สี่สิบห้า กิโลนะคะ
ใช่แล้วค่ะลูกค้าจ๋าเน้นที่น้ำหนัก สี่สิบห้า กิโลกรัมนะคะลูกค้าจ๋าส่วนต้นทุนก็อยู่ประมาณการคร่าวๆที่ตัวละ เจ็ดสิบห้า บาทนะคะลูกค้าจ๋าเป็นประมาณการคร่าวๆนะคะ
ใช่ค่ะ เอวสูงเอวต่ำมีมาหมดค่ะ สีเข้มสีอ่อนนะคะ บลูยีนนะคะ ยีนสนิม ยีนซีด ยีนดำนะคะ ลูกค้าค่ะ มีมาหมดในนี้นะคะ บางตัวอาจจะไม่ได้ให้ดูป้ายนะคะ
ใช่แล้ว
ลูกค้าจ๋าก็ยังคงเป็นรีวายแต่เรื่องงานแท้ไม่แท้อันนี้เราไม่ได้การันตี
ค่ะ
ลูกค้าค่ะ ลูกค้าต้องไปดูอีกทีนึงนะ เราไม่ได้การันตีเรื่องงานแท้ไม่แท้นะคะ ลูกค้าจ๋าต้องไปดูอีกทีหนึ่งนะคะ
ใช่แล้วค่ะลูกค้าจ๋าแต่ว่าสุดคุ้มเลยนะคะลูกค้าจ๋าสำหรับตัวนี้นะคะคุ้มมากๆเลยนะคะสามารถทำราคาได้หลากหลายเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นตัวละร้อยห้าสิบร้อยเก้าเก้าสองร้อยก็ได้นะคะลูกค้าจ๋า
ใช่ค่ะ แล้วแต่กลุ่มแล้วแต่ตลาดนะ บางตัวอาจจะเจองานที่ลูกค้าเล่นก็สามารถอัพราคาได้นะคะลูกค้าจะ
ใช่แล้วค่ะ
แนะนำสำหรับงานแบรนด์รีวายนะคะ ลูกค้าจะสองร้อยขึ้นนะคะ
อ่า
สองร้อยขึ้นนะคะ ลูกค้าค่ะได้เลยนะคะ ใครที่สนใจสามารถ ซี เอฟ ได้เลย เป็นกระสอบนี้ได้ เป็นกระสอบใหม่มีค่ะ ลูกค้าจะพร้อมจัดส่งนะคะ
ใช่แล้วค่ะลูกค้าจ๋าทางที่ดีรับทั้งกระสอบนี้แล้วก็กระสอบใหม่ได้เลยนะคะลูกค้าจ๋าเพราะว่าหมวดนี้นานๆทีจะเข้ามานะคะสามารถซื้อเก็บ ซื้อตุนไว้ได้นะคะ อ่ะลูกค้าจ๋าแจ้งเรื่องโปรโมชั่นของเราอีกสักครั้งหนึ่งนะคะลูกค้าจ๋าสำหรับไลฟ์นี้เป็นไลฟ์สุดท้ายของวันนี้แล้ว วันพรุ่งนี้วันที่หนึ่งพฤษภาคมนะคะลูกค้าจ๋ามาเจอเจอกันได้นะคะกับไลฟ์โปรโมชั่นวันแรงงานของเรานะคะลูกค้าจ๋ามีสินค้ามากมายกว่าร้อยกระสอบเลยนะคะในราคา หนึ่งพันสี่ร้อย บาทเท่านั้นนะคะลูกค้าท่านใดที่รับชมไลฟ์อยู่นะคะยังไม่ได้กดไลค์กดติดตามกดติดดาวสามารถกดไว้ได้เลยนะคะลูกค้าจ๋าถ้าเราไลฟ์แล้ว อ่าระบบ Facebook เขาก็จะได้แจ้งเตือนลูกค้าทันทีนะคะ
ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าฝากไว้ด้วยนะคะกับโปรโมชั่นพรุ่งนี้
ใช่แล้วจ้ะ
หนึ่งพันสี่ร้อย บาททุกรายการค่ะลูกค้าค่ะ หนึ่งพันสี่ร้อย บาททุกรายการนะคะพรุ่งนี้นะคะลูกค้าจ๋าเรามาเจอกันนะคะในช่วงเช้านะคะลูกค้าค่ะฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับใครที่ตื่นสายตั้งนาฬิกาปลุกไว้
ใช
สำหรับใค่รที่กำลังเดินทางเปิดไปด้วยเดินทางไปด้วยก็ได้นะคะลูกค้าจ๋ารอ
ค่ะ ใช่แล้วจ้ะ
ซี เอฟ เลย กระสอบละ หนึ่งพันสี่ร้อย บาทไม่ว่าจะเป็นกระสอบ สี่สิบห้า โล ยี่สิบห้า โล สามสิบ โลนะคะลูกค้าคะหรือจะเป็น แปดสิบ โล หนึ่งร้อย โลนะคะถ้ามีในรายการโปรโมชั่นก็กระสอบละ หนึ่งพันสี่ร้อย บาทเท่านั้นนะคะ
ใช่แล้วค่ะลูกค้าจ๋าแต่สำหรับไลฟ์สดวันพรุ่งนี้นะคะลูกค้าจ๋า สามารถเข้ามา เอฟ ได้ทุกคนเลยนะคะลูกค้าจ๋าไม่ว่าจะเป็นสมาชิกหรือยังไม่ได้เป็นสมาชิกเป็นลูกค้าเก่าเป็นลูกค้าใหม่หรือว่าลูกค้าผ่านมาเจอไลฟ์เราสามารถเข้ามารับชมได้เลยนะคะสามารถ ซี เอฟ ได้ทุกคนเลยนะคะ
ใช่ค่ะก่อนอื่นเอาหมวดนี้ไปขายก่อนค่ะลูกค้าจ๋าหมวดนี้ไปขายก่อนเป็นยีนรีวายค่ะเป็นงานยีนผู้หญิงนะคะเป็นรีวายทุกตัวค่ะลูกค้าจ๋าเรื่องไซส์ประมาณไซส์ M นะคะลูกค้าจ๋าไซส์อยู่ประมาณ เอส เอ็ม นะคะไม่เล็กไปไม่ใหญ่ไปค่ะลูกค้าจ๋าใครสนใจสามารถ
ใช่ค่ะ
ซี เอฟ ได้เลยเป็นแต่งโค้งแต่งขาดนี้มาค่ะลูกค้าจ๋าเป็นกระบอกเล็กเป็นกระบอกใหญ่เป็นขาเดรฟนะคะเป็นขาม้าเป็นทรงลุงเป็นเอวสูงเป็นเอวต่ำค่ะมาหมดในนี้นะคะ
อ่า ใช่แล้วค่ะลูกค้าจ๋าเรื่องแฟชั่นของกางเกงยีนมีคะมาเลยนะคะลูกค้าจ๋ามีค่อนข้างหลากหลายเลยนะคะลูกค้าจ๋ามีติดบ้านไว้ค่ะสำหรับคุณผู้หญิงนะคะไม่เอาแน่นอนสามารถ match ใส่กับเสื้อแบบหลากหลายได้เลยนะคะลูกค้าจ๋าสามารถใส่กับเสื้อผ้าซิลของเราก็ได้ที่รีวิวไปเมื่อไลฟ์ก่อนหน้านี้นะคะ
ใช่ค่ะ สามารถ adapt ได้เลยนะคะลูกค้าคะสำหรับใครที่สนใจสามารถ
ใช่ ค่ะ
ซี เอฟ ได้เลยเป็นกระสอบนี้ได้เป็นกระสอบใหม่มีลูกค้าคะรีวายค่ะรีวายรีวายนะคะใครที่แบบว่าไม่อยาก present เยอะนะคะเอารีวายไปขายเลยนะเพราะว่าใครๆก็รู้จักอยู่แล้วนะคะลูกค้าจ๋าใครๆก็รู้จักอยู่แล้วสำหรับงานแบรนด์รีวายบ้านเราค่อนข้างจะมีชื่อเสียงนะคะลูกค้าจ๋าสามาร้ถนำไปขายได้เลยต่อยอดได้ทำราคาต่อได้ค่ะลูกค้าจ๋าเพราะว่าต้นทุนของเขาประมาณเจ็ดสิบห้าบาท
อ่า ใช่แล้วค่ะ ใช่แล ว อ่า
แต่ว่าครั้งนี้ทั้งนั้นอย่างที่เราแจ้งต้นทุนเราคำนวณให้คร่าวๆเราไม่มั่นใจต้นทุนอาจจะเจ็ดสิบ
ใช่จ้ะ
แปดสิบ เก้าสิบก็ได้เพราะว่าขึ้นอยู่กับน้ำหนักผ้าด้วยแต่เราเน้นแน่นอนเลยคือน้ำหนักสี่สิบห้ากิโลนะคะ
ใช่ ใช่ค่ะเพราะว่าผ้ายีนแต่ละตัวน้ำหนักก็ไม่เท่ากันนะคะบางตัวอาจจะเป็นแบบ
ใช่ค่ะ
ยีนหนาบางตัวอาจจะเป็นยีนบางทำให้น้ำหนักไม่เท่ากันได้นะคะลูกค้าจ๋าเพราะว่าสินค้าของที่บริษัทบัคเรานะคะจะเน้นไปที่น้ำหนัก สี่สิบห้า กิโลกรัมนะคะ
ใช่ค่ะ บางตัวอาจจะไม่ได้ให้ดูแบรนด์ค่ะลูกค้าจ๋าแต่ก็ยังคงเป็นรีวายนะคะ อาจจะไม่ได้ให้ดูป้าย แต่ก็ยังคงเป็นรีวายค่ะลูกค้าจ๋าไม่รู้ว่าเจอรุ่นที่ลูกค้าเล่นบ้างหรือเปล่า มีรุ่นที่เล่นหรือเปล่านะคะลูกค้าจ๋าสามารถเข้ามาดูสินค้าก่อนได้ เราเปิดทุกวันนะคะพรุ่งนี้เราก็เปิดนะคะ วันแรงงานนะคะพรุ่งนี้เราก็เปิดสามารถเข้ามาได้นะคะ
ใช่จ้ะ ใช่แล้วค่ะลูกค้าที่ผ่านไปมาในเส้นเอกชัยบางบอนเส้นพระรามสองนะคะสามารถแวะเข้ามาดูเราได้เลยนะคะลูกค้าจะบักเรายังเปิดทุกวันเลยนะคะเก้าโมงเช้าถึงห้าโมงเย็นเข้ามาดูสินค้าตัวอย่างก่อนได้นะคะลูกค้าจ๋าหรือว่าจะเข้ามาเยี่ยมชมเราก่อนก็ได้นะคะทางบริษัทเรามีไอศครีมให้ทานฟรีมีน้ำเย็นๆให้ลูกค้าทานฟรีนะคะลูกค้าจ๋าสามารถเข้ามาพูดคุยสอบถามกันได้ก่อนนะคะ
ใช่ค่ะลูกค้าจะเข้ามาได้เลยหรือใครไม่สะดวกให้เราจะส่งก็ได้ค่ะลูกค้าจ๋า
ใช่จ้ะ
สี่สิบห้า กิโลค่าขนส่งอยู่ที่ประมาณ แปดสิบถึงสามร้อย บาทเท่านั้นไม่แพงค่ะลูกค้าค่ะไม่แพงนะสำหรับค่าขนส่งนะคะลูกค้าจ๋าจะส่งถึงบ้านจะส่งถึงที่เลยอาจมีบางพื้นที่ค่ะลูกค้าค่ะที่ต้องนัดรับบ้างเล็กๆน้อยๆนะคะลูกค้าจ๋าประมาณว่าเหนือสุดใต้สุดประมาณนี้นะคะลูกค้าจ๋าอาจจะต้องนัดรับบ้างนะคะแต่ว่าส่วนให่ญ่ก็แทบจะถึงที่เลยยิ่งในเขตภาคกลางในเขตกรุงเทพนะแทบจะถึงทุกพื้นที่เลยนะคะลูกค้าจะค่าขนส่งไม่แพงด้วยนะคะส่งถึงบ้านเลยนะคะ
ใช่ค่ะ อ่า ใช ใช่ค่ะ ใช่แล้วค่ะลูกค้าจ๋าแต่ว่าวันพรุ่งนี้ขนส่งของเราหยุดหนึ่งวันนะคะลูกค้าจ๋าทำการจัดส่งได้อีกทีเป็นวันอังคารนะคะ
ใช่ค่ะเนื่องจากพรุ่งนี้เป็นวันแรงงานเนาะขนส่งก็จะหยุดนะคะลูกค้าจ๋าแต่ว่าเราไม่หยุดค่ะลูกค้าค่ะเราไม่หยุดใครที่จะเข้ามาดูสินค้าสามารถเข้ามาได้เลยนะคะพรุ่งนี้นะคะ
ใช่ อ่า ใช่แล้วค่ะเรากลัวลูกค้าคิดถึงนะคะหายไปแป๊บเดียวก็กลัวลูกค้าตามหาแล้วนะคะลูกค้าจ๋าอย่าลืมเน้นอีกครั้งหนึ่งนะคะลูกค้าจ๋าวันพรุ่งนี้โปรโมชั่นวันแรงงานนะคะลูกค้าสามารถเข้ามารับชมไลฟ์ เอฟ สินค้าได้เลยนะคะ
ใช่ค่ะอันนี้เรารีวิวให้ลูกค้าดูกันทุกตัวกันเลยลูกค้าจะดูกันทุกตัวกันไปเลยสำหรับใครที่ดูอยู่สามารถนับตามได้เลยสำหรับใครที่นับไม่ทันก็ย้อนหลังไปดูได้เลยค่ะลูกค้าจ๋านับตามจำนวนได้เลยนะคะเฉลี่ยต้นทุนคร่าวๆไว้ได้เลยนะคะ
ใช่จ้ะ
ค่ะสำหรับหมวดนี้นะคะเป็นกางเกงยีนรีวายผู้หญิงนะคะเป็นงานญี่ปุ่นงานอเมริกาล็อต ไอ ที ค่ะน้ำหนัก สี่สิบห้า กิโลราคา เจ็ดพันห้าร้อย บาทจำนวนตัวอยู่ที่ แปดสิบถึงหนึ่งร้อย ตัวต้นทุนเฉลี่ยต่อตัวประมาณ เจ็ดสิบห้า บาทเป็นสินค้าของทางบริษัทปาค่ะ
ค่ะและสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะสามารถติดต่อเราได้หลากหลายช่องทางเลยค่ะไม่ว่าจะเป็น ไลน์ Facebook เว็บไซต์ ไอ จี หรือจะเป็นเบอร์โทรนะคะหรือจะเข้ามาที่บริษัทได้ค่ะบัคของเราเปิดทุกวันนะคะตั้งแต่เก้าโมงเช้าถึงห้าโมงเย็นค่ะฝากติดตามอีกหนึ่งช่องทางเป็นช่องทาง YouTube ค่ะสำหรับหมวดนี้นะคะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ